สวัสดีจ้าเพื่อนๆพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็เป็นเวลาแปดนาฬิกา วันนี้ก็จะพามาดูการเจริญเติบโตของผักสลัดทางสวนของเรา อันนี้ก็เป็นผักสลัด Green Cos ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย น้องก็จะโตเร็วกว่าเพื่อนนี่จ้ะ นี่ Green Cos ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือผักสลัด Green Cos ของเรา แล้วก็จะมี Green Oak นี่จ้ะ Green Oak ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ที่ผักเราไม่เสมอกันเพราะเป็นเพราะต้นกล้า ต้นกล้าโตไม่เท่ากันนี่จ้ะเราไม่ได้คัดต้นกล้าออก ก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้าง ก็จะโตไม่เท่ากัน นี่จ้ะ อันนี้เป็น Green Cos อันนี้ก็จะเป็น Green Cos ของเราก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็จะเป็น Mini Cos นี่จ้ะ Mini Cos ก็จะออกใบมนๆลักษณะนี้ ส่วน Green Cos ก็จะเป็นใบยาวๆใหญ่ๆลักษณะนี้ก็คือ Green Cos นี่ อันนี้ก็จะเป็น Green Oak ของเรานี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาผักสลัด Green Oak ของเรา ก็ได้ลักษณะนี้เลยนี่จ้ะ เป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็จะเป็น Mini Cos Mini Cos กำลังสวยเลยจ้ะนี่ นี่ Mini Cos อันนี้เราเปลี่ยนมาใช้สายพันธุ์ Green Cooper จะเป็นลักษณะนี้เลยนี่จ้ะ จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้จะเป็น Green Cos เอ เอ็ม นี่จ้ะ สายพันธุ์ เอ เอ็ม จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ Green Cos ใบใหญ่จ้ะ นี่ Big Green นี่จ้ะ จะเป็นลักษณะนี้ Big Green จะเป็นใบลักษณะนี้ ส่วน เอ เอ็ม ก็จะเป็นเป็นพุ่มๆ ใบพุ่มๆลักษณะนี้ก็เราก็จะปลูกเทียบกันว่าสายพันธุ์ไหน จะตรงต่อกับสภาพอากาศบ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นฟิลเล่ ฟิลเล่ก็จะปลูกอยู่สองสายพันธุ์ ก็คือจะมีฟิลเล่เม็ดขาวแล้วก็ฟิลเล่เม็ดดำ อันนี้จะเป็นลักษณะของฟิลเล่เม็ดขาวก็จะเป็นใบลักษณะนี้ นี่จ้ะ เราก็จะมาทดลองปลูกเหมือนกันว่า พันธุ์ไหนจะเหมาะสมกับสภาพอากาศกับบ้านเรา นี่จ้ะ ลักษณะนี้ เพราะว่าบ้านเราก็ถ้าเกิดหน้าร้อนก็ร้อนจัด นี่จ้ะ ลักษณะนี้เลย นี่ นี่เลยจ้ะเนี่ย <coughs> นี่ก็จะเป็น Green Oak กำลังสวยจ้ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Red Oak นี่จ้ะ Red Oak นี่จ้ะ Red Oak ก็กำลังสวยกำลังแดง Red Red Oak จะถ้าเกิดว่าน้องได้แสงแดดจัด ได้แสงแดดเพียงพอน้องจะออกสีแดง เข้มสวยประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้แสงแดดเพียงพอน้องก็จะไม่ค่อยออกแดงเท่าไหร่ อันนี้ก็ถือว่าโอเคได้แดดจัดแล้วก็ได้แสงแดดเพียงพอก็จะมี ออกสี สวยๆประมาณนี้เลยจ้ะนี่ ประมาณนี้เลยนี่ ประมาณนี้นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็น green oak เหมือนกันนี่ลักษณะนี้เลยจ้ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น mini cos กับ green cos นี่จ้ะอันนี้ก็ mini cos นี่จ้ะ ลักษณะนี้กำลังสวยนี่จ้ะ กำลังสวยกำลังโตประมาณนี้เลยนี่ นี่เลยจ้ะ สวยๆประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น green cos กับ mini cos แต่ตัวนี้ก็ยังแยกไม่ออกประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นรุ่นรองลงมา นี่จ้ะรากน้องก็จะสวยๆประมาณนี้เลยนี่ น้องก็กำลังจะเจริญเติบโตนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะ ส่วนด้านนี้เราก็เอาผักลงปลูกไปเมื่อวานนี่จ้ะอันนี้ก็จะเป็นฟิลเล่ฟิลเล่ยังไม่โผล่จากถ้วยอันนี้ก็จะเป็น green cos น้องก็ จะโตกับเพื่อนก็จะโผล่ออกมาจากถ้วยลักษณะนี้เลยนี่ ตรงนี้เลย นี่ ต้นนี้ก็ไม่ค่อยได้รับแสงแดดเท่าไหร่ก็จะมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของน้องเดี๋ยวเราต้องหาวิธีแก้ไขด้านนี้เพราะว่าเป็นหลังคาบ้านบังนี่จ้ะ ส่วนด้านนู้นก็เพิ่งเอาลงปลูกเหมือนกันเมื่อวานนี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้ คลิปนี้ก็จะพามาดูการเจริญเติบโตของผักสลัดทางสวนของของเราเพื่อนๆคนคนไหนอยาก ปลูกไว้กินเองก็สามารถปลูกได้หน้าหนาวตอบโจทย์มากๆเลยค่ะก็คลิปนี้ก็จะพามาดูสวนประมาณแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า